Hello หมูทุบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคน มาทำสปาเกตตี้หมี่ไวๆกันนะครับผม นะ คือเรื่องของเรื่องก็คือ เราจะใช้เส้นหมี่ไวๆที่เราลวกแล้วนะครับ มาแทนเส้นสปาเกตตี้นั่นเองเนาะ คือทุกอย่างก็ส่วนผสมอย่างอื่นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นหมูสับตามใจที่เราชอบนะขนาด มากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็ มะเขือเทศ หั่นเป็นลูกเต๋าเต๋าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเตาไม่เตาก็ขนาดนั้นแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็ เนี่ยก็ หอมแดงครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือ <laughs> หอมหัวใหญ่ไม่มีครับมันหมดครับที่บ้านเนาะคือขี้เกียจไปซื้อนั่นเองเนาะ ก็ใช้ ตูก็ใช้หอมแดงแทนละกันนะมันไม่มีนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะขี้เกียจไปซื้อเส้นสปาเกตตี้ ตูก็เอา เส้นบะหมี่ไวๆนี่แหละหมดเรื่องหมดราวนะครับ นะ แล้วก็ เขาจะเรียกว่าอะไรดีนะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นแล้วกันเนาะอะไรที่มีเหลือๆในตู้เย็น <laughs> คือซอสมะเขือเทศก็ ไม้มีนะฮะตัวเองแล้วก็เนี่ยที่เหลือๆจากกินพิซซ่าเนี่ย ใส่ผมจะใส่ปาปริก้ากับอะไร ผงอะไรนะเขาเรียกผงอะไรวะเฮ้ย ผงอะไรก็ช่างนึกไม่ออกเว้ย <laughs> นะใส่ลงไปโอเค การทำไปเราไปดูกันเลยแล้วก็เนยนะครับ ที่ผมจะผัดหมูเนี่ย นะผัดเสร็จแล้วนะครับ ในนั้นผมก็จะใส่ บังเอิญไปเห็นซอสมะเขือเทศนะครับก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป น้ำตาลนะครับตามชอบ ซีอิ๊วขาวตามชอบนะครับ เกลือเล็กน้อยแล้วก็ พริกไทยนะครับใส่ผงปาปริก้าแล้วก็อะไรวะ ที่เป็นที่มันเหลือๆจากพิซซ่านะลงไปให้มันมีกลิ่นหอม นะครับแล้วก็ผัด ครับอะไรอีกวะ แล้วก็ผงชูรสนะครับไม่ใช่ผงชูรส คนอนะครับผม ใส่คนอลงไป ถ้าไม่มีคนอก็ใส่ผงชูรสก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็ผัดจนแบบว่าเราดูว่าเนื้อ มะเขือเทศมันเปื่อยยุ่ยถือว่าโอเคใช้ได้แล้วไปเราไปราดกินกันเลย นี่ครับ เส้นของเราอยู่นี่เป็นเส้น บะหมี่ไวๆธรรมดาธรรมดาธรรมดานี่แหละครับเราจะราด เสร็จแล้วครับสปาเกตตี้เส้นหมี่ไวๆของเราแบบบ้านๆนะครับ นะคือปรุงทุกอย่างก็เหมือนทำสปาเกตตี้ธรรมดาแหละทุกคน เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจาก เส้นสปาเกตตี้เป็น เส้นหมี่ไวๆแค่นั้นเองนะครับ ราดลงไป กล้องก็ ไม่โฟกัสนะครับ ลืมปรับเป็น auto focus ทุกทีผมน่ะ โมโหตัวเองแล้วนะเนี่ย มันปรับเป็น auto focus ได้ก็ไม่ยอมปรับนะครับโอเคครับ มากินกันเพื่อนๆสปาเกตตี้เส้นหมี่ไวๆเห็นนะครับ แบบเมนูล้างตู้เย็นนะครับผม มาเด้อเพื่อนๆมาครับมา เนี่ยสปาเกตตี้เส้นหมี่ไวๆของผม น่ากินไหมน่ากินไหม มันก็โออยู่นะ <laughs> เปลี่ยนจากอีกแค่เปลี่ยนจากเส้นหนึ่งเป็นเส้นหนึ่งเองนะทุกคน นี่ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ